สวัสดีด้วยนะครับเหมียวยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Math Obby นะครับผมเกมนี้ผมได้เล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือ 4 โหมดที่อยู่ข้างหลังผมนั่นเองนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนั่นก็คือการ challenge ของด่านนี้นั่นเองนะครับผมมาดูซิว่าผมจะสามารถ challenge เกมนี้สำเร็จหรือไม่นะครับผมก่อนที่จะเริ่มกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนายแมวด้วยนะครับเรามาเริ่ม challenge กันเลยดีกว่าไปกันเลยดีกว่าครับ นี่คือการ challenge โอ้โหโจทย์ยาวมาก ผมจะเล่นแบบไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะแต่อาจจะมีการทดโดยการเดี๋ยวนะผมจะต้องหาสมุดจดไปเนี่ยหรือคิดเอาเลยดีกว่า5คูณ2 5 2 10ลบ10เหลือ10ครับไม่ได้เดี๋ยวนะการมันต้องทำคูณกับไม่ใช่หรอ5 2 10ลบ10 0นี่ <laughs> มาถึงก็โง่ๆเลย <laughs> เหลือ0โอ้แพลตฟอร์มแบบนี้มีลาวาด้วยครับคุณผู้ชมครับ แล้วไงต่อโอ้เดี๋ยวนะการหารการคูณอะไรมาก่อนวะหารปะ12หาร4 4 4 4 8 4 3 12 4 3 12 3คูณ6 6 1 2 2 6 3 18 18ครับได้ไหม โอเคได้ครับแสดงว่าไล่ถูกอยู่ไล่ถูกอยู่ มันจะมีเรื่องของการใช้ ลำดับในการคิดเลขอยู่ครับผมการคูณการหารต้องมาก่อนแล้วก็การบวกการลบจะมาทีหลัง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต่อไป4คูณ9 9 4 36 36ลบ5 36ลบ5เหลือ31ครับโอเคมา ผ่านครับอุ้ยอะไรอ่ะ ไปไงอ่ะ อุ้ยทางแคบ ทางแคบเขาวงกตเหรอมีเป็นเขาวงกตด้วยคุณผู้ชมครับโอเค เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้โอ้โหเจอทางตันไม่นะ ไม่นะผมเจอทางตันหรือนี่ โอเคครับเจอทางออกแล้วครับผมโจทย์ต่อไปครับผม8หาร2 8หาร2เหลือ4 4บวก18 22ครับมา รอบนี้ challenge นะฮะใช้สมองแบบ1000% What อะไรอะ อะไรอะโอเดินโอ้นี่ต้องได้เส้นทางด้วยเหรอเนี่ยโอเคงั้นผมไปขวาขวารอดครับถ้าขวาอีกผมว่าไม่รอดงั้นกลาง กลางไม่รอดด้วยเว้ย <laughs> กลางก็ไม่รอดโอเคเอาใหม่ขวา งั้นซ้ายสุดเลยซ้ายสุดซ้ายสุด งั้นต่อไปเป็นกลางโอเคถูกต้องด้วย <laughs> ต่อไป7คูณ7 7 7 5 35 7 6 42 7 7 49 49ลบ7 49ลบ7เลย42ครับมา แต่เห็นเลขนี่ก็คือแบบคงไม่ต้องคิดหรอกมั้ง <laughs> เลขมันเยอะขนาดนี้ โอเคแต่คิดหน่อยแล้วกันนะโอ้โหรอบนี้ต้องขึ้นแพลตฟอร์มแบบค่อยๆไต่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ มีทางซิกแซกด้วยนะครับอุ๊ยเอาเห็น <laughs> โจทย์ล่วงหน้าเลยคิดรอเลยได้ไหม11ลบ9เหลือ3 2เลยเหลือ2 2บวก23เป็น25ครับข้างหน้า9 5 45หาร9 9เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรได้45 9 5 45ใช่ไหม9 5 45เป็น5แล้วก็5 35โอเคต่อไปตอบ25กับตอบ15นะตามจะไว้อีกโจทย์หนึ่งก็ค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวลืม <laughs> เดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไรโอเคครับข้ามแพลตฟอร์มนี้ไปกระโดดกระโดดปึ๊บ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 โอเคสุดยอดต่อไป15นะ <laughs> คิดรอเขาเรียกว่าคิดรอไปเลยอุ๊ยอันนี้อะไรอะไตเหรอ อุ๊ย แล้วมันจะไปยังไงอะเดี๋ยวนะมันแคบมากเลยอะ เดี๋ยวนะ ผมต้องแบบกะเผื่ออย่างเงี้ยเหรอโอเคแล้วเดี๋ยวไปไง ไม่ได้ เดี๋ยวนะอ๋อหรือผมต้องกระโดดกระโดดได้ปะ ทำไมตรงนี้จุดนี้มันยากจังวะเดี๋ยวค่อยๆขึ้นนะ โอเคมันเลี้ยวไม่ได้นะครับ อ้าว ก็กระโดดตรงนี้เลยก็ได้ก็จบแล้วนี่หว่าเดี๋ยวขอดูเส้นทางก่อนเนี่ยกระโดดตรงนี้ก็จบแล้วเนี่ย คณิตคิดเร็วแต่ด่านบอกแล้วว่าด่านยากอ่ะอันนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ5 7 5 35 35บวก13เป็น48ครับมา โอเคต่อไป คณิตต่อไปนะครับ55อะไรวะนะเอ้ยเดินเลย <laughs> หมดแต่คิดเพลินเอาใหม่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 หมดแต่คิดเพลินหมดแต่คิดเพลิน55หาร11อ๋อได้5โอเค แล้วก็5คูณ27โอ้เดี๋ยวนะต้องคิด5คูณ27 7 5 35ลงท้ายด้วย5อ้าวมีอยู่เลขเดียวครับ135โอเคจบเลย <laughs> จบเลยไม่ต้องคิดต่อแล้วครับอุ้ยเดี๋ยวทำไมทางมันแบบชันมาก มันต้องคิดต่อนะครับเพราะว่า7 5 35ซึ่งมีอยู่เลขเดียวครับที่เป็นเลข5ก็คือ135นั่นเองครับไป มันต้องคิดต่อเลยฮะ <laughs> ต่อไปหู เดี๋ยว ฮัลโหล ใครจะไปคิดออกวะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ123คูณ456คูณ789คูณ2 6 8 6 0 4 0 2 4 8อะไรวะเนี่ยคูณ0คูณ0ครับคุณผู้ชมครับ อะไรที่คูณ0มันก็จะได้0ครับคุณผู้ชมครับแต่มีบวก1อีกทีหนึ่งดังนั้นคำตอบคือ1ครับ <laughs> จบแล้ว อู้สั้นมากผมก็นึกว่าจะยาวเนี่ยโอเคครับผมในที่สุดการ challenge ของผมก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยฮะเฮ้ยสนุกนะชอบมากเลยได้แบบใช้สมอง ด้วยแล้วก็ มีการแบบ เล่นกับแพลตฟอร์มที่จะต้องเล่นกับ map obby ด้วยนะฮะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับในคลิป Challenge Math Obby นะครับผมสนุกกันไหมครับท่านผู้ชมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมใครเดินผ่านกล้องเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามชมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนายแมวดำนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ